เคเคเล่ามา
โอเค คือมันมีวันหนึ่งเว้ยที่กูกูกับโตอะไรนายเนี่ย มันแบบอยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอะที่ไม่เหมือน เด็กวัยรุ่นธรรมดาทำอะเออก็นัดไปต่อยกันเนี่ย ใช่
ต่อย
คือนัดไปต่อยกันเว้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลย แล้วก็แล้วแบบไอ้โต้ไอ้นายอะมันก็เลยแบบพาไปอ่าไปสถานที่หนึ่งที่สวนสาธารณะตรงที่เอาไว้ออกกำลังกายสำหรับผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะเออ
เออ
นั่นแหละแล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นที่ที่สงบมากแต่ถ้าเป็นตอนคืนเนี่ยคนจะไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่กัน ซึ่งมันเหมาะกับเวลาที่กูกับไอ้โตนายอะจะ แบบรวมวงต่อยกันเออ
โอ้โห
แล้วก็ คือไอตอนนั้นอ่ะมันมีช่วงหนึ่งเว้ยที่ไอโต้กับไอนายอ่ะมันจะมันจะไปไปซื้อของอะมาออกกำลังกายมาซ้อมต่อยแล้วก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยที่ที่ไอมีมีสองคู่รักอ่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเว้ยเป็นผู้หญิงผู้ชายกูมั่นใจว่าน่าจะมาจากโรงเรียนกูเนี่ยแหละ คือตอนแรกอ่ะคือเขาขับมานะกูก็ไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยว่าแบบเขาก็แค่มาจูจีกันเนี้ยเออเราก็กลับเออประมาณนั้นอะแล้วก็กูนั่งรออยู่สักพักเนี่ยไอ้สองคู่รักคู่นั้นอะรุ่นพี่รุ่นพี่สองคู่รักคนนั้นอะเออแม่งหายไปเลยแต่ยังแต่มอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่นะ จอดอยู่ข้างห้องน้ำ เออกูก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยเขาก็แบบ อาจจะไออยู่ข้างห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งแหละแค่ไปนั่งคุยกันเม้าท์มอยเฉยประมาณนั้นคือตอนนั้นอะกูปวดเยี่ยวเว้ยแล้วกูแบบอยากเข้าห้องน้ำเออแล้วแบบพอกูเข้าห้องน้ำใช่ป่ะแล้วประตูทางเข้าห้องน้ำน่ะมันเปิดอยู่พอดีเว้ยกูก็เลยแบบ ไอ้แบบไม่ต้องเปิดอะแล้วก็คือตอนที่กูกำลังจะขึ้นเนี่ยกูเห็นขาเว้ย ขาสี่ขาที่มันอยู่ในห้องน้ำสุดท้ายเว้ย
โอ้
มึงรู้ป่ะพอกูปาดปาดตาไปเสี้ยววิอ่ะไอ้แบบกูแบบกูเหวอเลย ไอ้เหี้ยคือแบบ จากอาการที่แม่งปวดเยี่ยวอ่ะ จากอาการที่แม่งปวดเยี่ยวแล้วแม่งหายไปเลยเว้ยแบบแม่งแบบไอ้เหี้ยคือแบบแม่งเหวอกับสิ่งที่แม่งเห็นอะไอ้เหี้ยว่าแบบเขาทำเชี่ยอะไรกันวะไอ้ที่กูเห็นอ่ะ คือคือตีนทั้งสองตีนอ่ะแม่งอีกตีนึงอ่ะ ตีนทั้งสองอีกตีนึงอ่ะแม่งหันหลังให้เว้ยและอีกตีนึงอ่ะมันกำลังอยู่หลังอีกตีนึง แล้วแบบคือคือแบบคือมันไม่มีเสียงอะไรนะนะเออมันไม่มีเสียงอะไรเลยแบบโคตร stealth อ่ะ คือแล้วตอนนั้นอ่ะกูกำลังเหวออยู่เว้ยแล้วไอ้เฮียโต้กับไอ้ไดอ่ะมันกลับมาพอดีเว้ย แล้วมันกลับมาพอดีเว้ยเออแล้วแบบกูก็แบบสะกิดไอ้นายกับไอ้โต้แบบเฮ้ยโต้โต้นาย มึงมานี่มึงมานี่ของดีสัตว์ ไอ้เหี้ยพาพามาดูเว้ยไอ้เหี้ยโต้กับไอ้นายอ่ะแม่งเหวอเลยไอ้เหี้ย แม่งแบบแม่งแบบเหวอเลยแบบยิ้มกระชากใจเลยเจอของดี ไอ้